เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านตลิ่งชัน ตจระเข้อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาพากันออกตระเวนหาต้นกระบุกป่าภายในป่าชุมชนท้ายหมู่บ้านภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้เกิดมีฝนตกลงมาหลายวันเพื่อนำกลับมาประกอบอาหารเลี้ยงครอบครัว และจำหน่ายสร้างรายได้เสริมโดยกระบุกป่านั้นแต่ละปีจะมีให้กินเพียงแค่ครั้งเดียว เท่านั้นคือในช่วงหน้าฝนแรกคือประมาณช่วงเดือนพฤษภาคม มิถุนายนแต่ว่าในปีนี้เกิดมีฝนหลงฤดูจากพายุฤดูร้อนที่มาเร็วกว่าปกติ จึงทำให้กระบุกป่าพากันงอกจากดินออกมาเร็วกว่าปกติทำให้ชาวบ้านมีโอกาสสได้ลิ้มรสเร็วกว่าปกติเช่นเดียวกัน นายสุขสันต์ไกรศิริอายุ สามสิบเก้า ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตลิ่งชันหมู่ที่ สิบ บอกว่าปีนี้กระบุกป่าภายในป่าชุมชนท้ายหมู่บ้านพากันงอกเร็วกว่าทุกๆปี เพราะฝนมาเร็วแต่ก็ยังมีไม่มากนักพอให้ชาวบ้านได้เก็บไปทำอาหารกินอยู่ในครัวเรือนนอกจากนี้ก็ยังมีวัตถุดินอื่นๆจากป่าอีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นผักหวานหรือไข่มดแดงและหากฝนตกชุกกว่านี้เห็ดก็จะพากันงอกตามมาด้วย ซึ่งป่าชุมชนแห่งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งอาหารชุมชนหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านในแถบนี้กันเลยทีเดียว สำหรับกระบุกในช่วงนี้ยังไม่ถึงฤดูชาวบ้านส่วนใหญ่จึงยังไม่อยากจะขายให้คนอื่นเพราะจะเก็บเอาไว้ทำอาหารลิ้มรสกันในครัวเรือนก่อนแต่หากขายก็จะมีราคาสูงกว่าปกติตกอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจากช่วงปกติที่จะขายกันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อย บาท โดยเมนูเด็ดจากต้นกระบุกป่านั้นก็จะเป็นแกงซึ่งสามารถแกงแบบกระบุกกอล้วนๆหรือจะใส่วัตถุดิบอื่นลงไปด้วยก็ได้นิยมแกงใส่กะทิยิ่งตอนนี้วัตถุดิบจากป่ามีมากมายทั้งยอดผักหวานและไข่มดแดงที่หาได้จากป่าเช่นกันทางครอบครับว่านายสุขสันต์จึงนำมาแกงรวมกันโดยใช้ไข่มดแดงขนาดเล็กที่แยกออกมาจากไข่มดแดงใหญ่ที่จะนำไปขายหรือเก็บไว้ทำเมนูหลักจากไข่มดแดงหรือที่เรียกกันว่าไข่ข้าวสารเพราะเม็ดเล็กคล้ายข้าวสารโดยวิธีการก็เริ่มจากการปลอกเอาเปลือกหรือลอกกระบุกป่าออกล้างน้ำให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นพอดีคำจากนั้นตั้งไฟให้เดือดนำกระบุกลงไปลวกพร้อมกับมะขามเปียกเพื่อลดความคันเพราะหากนำไปแกงเลยจะมีอาการคันคอเมื่อรับประทานเสร็จแล้วพักไว้ผัดพริกแกงกับหัวกะทิให้หอมแล้วใส่กระปุกที่เตรียมไว้ลงไปเติมน้ำให้พอท่วมกระบุกปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลมะยามเปียกและน้ำปลาต้มให้พอสุกใส่ไข่มดแดงลงไปปิดท้ายด้วยยอดผักหวานคนให้พอผักหวานสลดปิดเตาก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วซึ่งเมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูที่หากินได้ยากเพราะวัตถุดิบแต่ละอย่างราคาค่อนข้างสูงและหาได้ยากเกือบทั้งหมด โดยราคาต้นกระบุกป่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมไข่มดแดงราคากิโลกรัมละประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทแต่หากเป็นแบบเม็ดข้าวสารจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ สองร้อย บาท ส่วนผักหวานกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท